กิโมโนน้อย <laughs> ถึงแล้วค่ะ
See, they're all blue. สวัสดีค่ะชื่อ Jasmine ค่ะสวัสดีค่ะชื่อ Jessica ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะจัสมิน ตอนนี้นะคะพวกเราก็จะพากันออกไปเดินออกกำลังกายกันนะคะ ตอนบ่ายๆนะคะ นี่ก็ประมาณ บ่าย 2:30แล้วนะคะ ก็ไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มืดแล้วนะคะ ไม่กี่ชั่วโมงอีกชั่วโมงเดียวก็เริ่มมืดแล้วนะคะ ที่นี่เพราะว่าบ่าย 3ก็ครึ่งๆแล้ว อีกอย่างหนึ่งวันนี้ไม่มีแดดด้วยเนาะก็ฟ้ามืดๆนิดนึงก็เลย ก็อย่างที่เห็นนะคะ ก็อาจจะมืดๆไปนิดนึง โอเคค่ะ ไปกันเลยเนาะ
Used for camping.
นู่นนะคะ เราจะเดินขึ้นไปบนเขานู่นนะคะ
Yeah.
เดิน ไปที่ Durdle Door นะคะ ต้องขึ้นเขาไปทางนู้น แล้วก็เดิน ไปอีกเขาหนึ่งนะคะ ข้ามเขานี้ไป ก็นั่น แหละ
I want
จะใช้เวลานานหน่อย <laughs> แล้วก็เริ่มจะมืด
the black and red one that goes in your head here.
ด้วยวันนี้ บ่ายสองครึ่งก็
You want that one?
Yeah.
อากาศแบบค รึ้มๆทำให้แบบ
Which one do you want, Jake?
ดูเหมือนมัน
The red and white one you had before?
มืดเนาะ
Did you like that one?
That's the one I want.
You can have the black and red one.
Oh,
Daddy ทำงานหนักนะคะ รอบนี้ต้อง
Just ask for it.
อุ้มเจสสิก้า เพราะว่าเจสสิก้าเหนื่อยนะคะ
head.
ลงจากรถมาแล้วแบบว่าหลับมา แล้วบอกว่าเหนื่อย เพลีย เนาะ
That goes here.
<laughs> งานหนักหน่อยนึงนะคะ
Yeah.
ขึ้นเขา <laughs> Super Daddy นะ คะ
Well, that black and red one's the new one. It's brighter.
Oh, no.
Jasmine
Oh, yeah. I do.
ready for the walk?
ตอนนี้เราเดินได้มาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ ขึ้นเขาได้มาถึงครึ่งทางแล้ว ส่วนนู่นนะคะข้างหลัง <laughs> นู่นนะคะ วิว ข้างหลัง
Yeah, don't slow me down.
Keep going นู่นนะคะข้างด้านหลัง ที่เราเดินขึ้นมา ส่วนทางนี้ <laughs> เราเดินกันขึ้นไปนะคะ ยังไม่ถึงข้างบนเลยนะคะเพิ่งถึงครึ่งทาง เริ่มแบบเหนื่อยกันแล้ว <laughs> หอบกันแล้วนะคะเนี่ย โอ้ดูวิวไปก่อนนะคะ เห็นไหมวิวข้างล่างตรงนู้น ที่จอดรถเนาะ วิวทะเลนะคะ ตรงนี้นะคะที่เขาเรียกว่า Lolworth Cove นะคะ แถบนี้ Lulworth Cove ส่วนทางนี้เราจะขึ้นไปเดินขึ้นไปตรง Durdle Door นะคะ ที่เป็นหาด เจสสิก้ากินขนม <laughs> ตรงนี้เดินทางแบบว่าค่อนข้างที่จะลื่นมากเลยนะคะ มีแต่ก้อน หิน
You see the phone? Ah.
มีแต่ก้อนหิน
<coughs>
Wait a minute เจคโฟกัสโอเค ทางเดินยากมากเลย มีแต่ก้อนหิน กินมโนน้อย <laughs> เจสสิก้า
Anyone else want some water?
No thanks. ถึงแล้วนะคะตอนนี้จะถึงแล้วข้างล่างนู้นนะคะ
I might have one of these.
ข้างล่างตรงนู้นนะถึงแล้วดูโดโดอะไรล่ะลูกขา
Yeah, they're tasty too.
เจสสิก้าจะเดินเหยียบก้อนหินนะ
Yeah, the other one I just had
พาเดินข้างบนตรงที่หญ้าจะได้แบบว่าไม่เจ็บเท้าก็เนาะมาเดินไอ้ตรงที่มีก้อนหินชอบมาเดินตรงนี้
You have two. 1, 2.
เดี๋ยวมาดูตรงนี้หน่อย ตรงนี้ปกตินี่ก็ได้ไว้ใจกัน I wanna have a look at the sea.
Oh, what's the little feet going?
<laughs> Yeah.
Do that again. Do that again, Teddy. Oh.
Someone's scared of the edge.
No, she wanna come and walk on the stone. <laughs>
Wanna what? I walk on the stone.
นี่นะคะ ที่เป็นหาด
No, I think he's scared of the edge.
Are you scared?
Wow, there's people swimming down there.
Oh, someone actually. My God.
All those people
<laughs>
Don't fall, Joey.
I
<laughs> It's super scary, isn't it?
Yeah. He's going.
Wow, that water looks really blue, doesn't it? My goodness.
At the hollow there, Daddy. There it looks a bit green.
Yeah. Bluey green, doesn't it? Wow, how beautiful.
Daddy, at the bottom it looks purple at the bottom, doesn't
มีคนเล่น น้ำด้วยนะคะตรง นู้น
Got Peanut zooming in on them. <laughs> Peanut, you little spy.
<laughs>
<laughs>
it? Zoom in, Mummy.
จิมจิมมาถึงแล้วค่ะ นี่ไง Durdle Door ในฤดูหนาวนะคะ <laughs> แล้วก็บรรยากาศที่อึมครึม จิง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  <laughs> Go up, go. Just here. You're going down. <laughs> ตอนนี้เราก็จะเดินลงไปข้างล่างนะคะ รู้สึกว่าตอนนี้บรรยากาศแบบว่า บรรยากาศช่วงหน้าหนาวไม่ค่อยจะมีคนนะคะ และอย่างหนึ่งมันก็เริ่มจะเย็นแล้วด้วย <laughs> เริ่มมีเทนนิสออกมาด้วย ถึงแล้วนะคะ ข้างล่าง หาดก็จะเป็นประมาณว่าก้อนหินนะคะ แถบๆนี้ เจสสิก้าไปละ นะคะ Durdle Door นะคะนี่ข้างล่าง รู้สึกว่าการจะยังไม่เคยลงมาถ่ายข้างล่างให้เพื่อนๆดูเลยเนาะ
Cuttlefish. Fish.
What's up, Bone?
No, it's a cuttlefish.
Let's do Stone Ages.
<laughs> เด็กๆไปละ
Not you! Tracy! No! Stop doing the shortcut!
Someone's hairband. Because this is all underwater normally, isn't it?
Yeah.
You might find some jewellery or something in here, Tina. Get your metal detector out.
Still wet.
There go. Yes. Pause again. See snow angels.
ค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็มาถึง Durdle Door แล้วนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ นี่ข้างหลังนี่เนาะ นี่ อย่างใกล้มากเลยนะคะ ตรงนี้ แล้วตอนนี้ก็ไม่มีคนเลยนะคะบนหาด <laughs> เพราะว่าฤดูหนาวนะคะ คนไม่ค่อยมีแล้วอีกอย่าง วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะคะ ก็ประมาณบ่ายสามกว่าๆแล้วก็คงจะไม่มีคนแล้วนะคะ ช่วงนี้ ก็เป็นหาดส่วนตัวมากเลย <laughs> แต่หาดเป็นก้อนหินนะคะ หาดแถบๆนี้นะคะ แถบๆเขาเรียกว่าอะไรอะ Jurassic Coast นะคะ แถบๆนี้มีแต่เป็นก้อนหินนะคะ
Phone signal.
นี่เนาะเด็กๆก็วิ่งเล่นกันสนุกสนานเลย
Ooh, lovely. Ooh. Look how much I found. They're all blue. See, they're all blue.
<laughs>
Blue stones.
Blue stone.
I'm going to keep it in my pocket in my collection.
ตอนนี้ก็เดินกลับกันแล้วนะคะ ตอนนี้เดินขึ้นบันไดมาจากนู่นมาจากหาด หาดอยู่ข้างล่างนู่น จัสมินเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมลูกจัสมิน
Shaky.
สวัสดี ค่ะ
Well done.
<laughs> จัสมิ น
Keep to the edge.
เจสสิก้าไปถึงนู่นละ ตอนนี้นะคะเราเดินกลับแล้วใกล้จะถึงแล้วนะคะ ใกล้จะเดินลงเขาแล้วเห็นไหมตรงนู้นที่จอดรถเริ่มมืดแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดู
So you were then
มีไฟเริ่มมืดแล้ว
You would basically write, if you were writing out the number, you would write 1,
เจสสิก้าไม่อยากให้เดิน
5, 8, 0, and that was the number.
อยากเดินนำหน้าไม่อยากเดินตามหลัง Let me turn it off. ตอนนี้เราเดินลงมาถึงข้างล่างแล้วนะคะจัสมินเพิ่งเดินลงมา นี่นะคะข้างล่าง ถึงที่จอดรถแล้ว ก็เริ่มมืดแล้วนะคะเนี่ย กี่โมงแล้วเอ่ยไม่แน่ใจ ไม่ได้เอานาฬิกามาวันนี้
Cover your ears.
ตรงนี้เป็นหาดนะคะ เริ่มมืดแล้ว4:30นะคะ เกือบเกือบ5 โมงแล้ว
Daddy, there you go. Don't look behind you because I have to do
What's that?
Don't look, don't look.
What are you doing, Jacob? Right, should we go then? Yeah. Oh, yeah. <laughs> Look at Jasmine.
Where Jasmine?
Where's Jasmine gone? Where's Jasmine gone? Yeah. Go forward, don't go backward.
Even you don't even have a bite.
One medium Sprite, one medium Coke.
Lovely, cheers.
Zero.
Oh, no drink.
Jelly dips in the bag.
ถึงบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้เราแวะ เมื่อกี้เราแวะซื้อ
McDonald's.
แมค โดนัลล์นะคะ
We went to McDonald's.
เพราะว่าเด็กๆหิวกันมากเลยนะคะ หลังจากที่เดินกันมาเนาะ
Do you see those stones from the beach? I collected their blue.
จัสมินเอาไอ้นี่มา เอาก้อนหินมาจากหาดด้วย อร่อยไหมคะเด็ก
ค่ะ
ๆ อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะเจสสิก้า
บ๊ายบายค่ะ